สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล แล้วก็ช่องช่างนิ ชาแนล นะครับผมอ้าววันนี้เราก็ทำการยามเบ็ดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเก็บกู้เนาะกลับไปบ้านนะฮะ เอฟ ซี เอ้ามาสรุปนะครับผมอ่าแต้มนะปลาที่เราใส่เบ็ดได้ในวันนี้นะครับผมก็นี่นะฮะทุกท่านนี่ไปดูหน่อยตรงนี้นะก็ทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตัวเนาะยี่สิบแปด ตัวนะครับผมนี่ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ เอฟ ซี กินด้วยขายด้วยนะครับก็เป็นวัฏจักรของคนเนาะ <laughs> นะกินด้วยขายด้วยนะครับผมปลาใหญ่ก็โอ้เน่าเนาะไปไปดูนี่ไปดูไม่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 ต้องดูโอ้ไปเอาป่อมเบ็ดสองหลังนั่นอ่ะเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผมเนาะก็ไปถึงบ้านเนาะก็เดี๋ยวแม่ยายนะกับแม่มาต่อยเนาะก็ทำการชำแหละนะฮะขูดลอกเกล็ดเนาะขูดเกล็ดขูดอะไรออกนะฮะ เอฟ ซี นะก็ทำขายเหมือนเดิมนะครับโอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็คุ้มอยู่เนาะตรงนี้เนาะถือว่าคุ้มนะฮะ เอฟ ซี ได้เท่านี้ก็คุ้มนะฮะเมื่อคืนนี้ก็ปลาตองสิบสี่นะแล้วปลาโอ้ราวๆยี่สิบเนาะนะฮะราวๆยี่สิบเออพูดละก็คืนหนึ่งเนาะนะเราได้ปลาห้าสิบตัวนะครับนะราวๆห้าสิบตัวนะฮะนี่เบ็ดนะสองร้อยนะฮะก็ด้านล่างมันไม่ถูกนะมันถูกบริเวณป่าบัวนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเอาใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อ่าคอมเมนต์มานะฮะจะให้ผมมาใส่เบ็ดอีกหรือเปล่าเนาะนะพี่น้องชอบก็ถ้าชอบคลิปนี้แบบนี้เนาะก็จะพาพี่น้องมาโอ้นกเป็ดมาชมนะฮะทำคลิปแบบนี้สนุกสนานนะลุ้นนะฮะ เอฟ ซี ไปด้วยกันใจผมนะอยากจะแบ่งให้พี่น้องทางบ้านนะใครที่เข้ามาชมคลิปเนาะแบ่งนะคนละคำสองคำ <laughs> นะแบ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปได้กินได้ทานกันนะครับเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลุ้นนะไปกับพวกเรานะครับลุ้นไปกับพวกผมเนาะในช่วงเวลาที่พวกเรามาหาปูหาปลาแบบนี้นะครับผมก็ลุ้นนะฮะลุ้นแทบตกเรือ <laughs> อ๋อแสดงว่าเราลืมนะตรงนี้เนาะมันมันไหลออกมาเนาะ
ไหลลงมา
อืม กู้ไม่หมดเนาะสองหลัง นะครับ นี่ อีกหลังหนึ่ง นี่ครับป่าบัวตรงนี้เนาะทุกท่าน ป่าชอบมาอยู่อาศัยนะครับ ป่าตองโอ้สุดยอดพี่น้อง อ่า พอได้อยู่ได้กินนะครับผม อยากจะใส่ปลาตัวใหญ่ๆนะตรงนี้เนาะแบบพยายามแต่ละทีนะพายพายเรือเข้าไปใกล้ๆตามตาม <laughs> ดึงเราตกเรือแบบนี้นะ <laughs> เนาะ นี่ครับโอ้ยพี่น้อง ผลงานผลงาน อ่ะ กลับบ้านกันนะครับพี่น้อง
ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้หายเยอะอยู่เนาะทุกท่าน ถือว่าหายนะฮะแล้วปาล์มดึงด้วยเนาะเราหาไม่เจอนะฮะ แล้วก็เสียเวลาเนาะกับการหาเบ็ดนะครับพี่น้อง อืม แถวด้านล่างนี่ตอนที่ผมมาใส่กับน้องไอเดียก็ มันถูกอยู่นะตรงนี้ฝั่งนู้นนะ อืมปูไปด้านหน้าเด้อปูนเห็นไหมขาวๆปู
ไปแล้ว
ฮะ เบ็ดละมั้งเบ็ดค่อยหายมันละมั้ง
อันนี้น้ำเนื้อหลัง
นี่รางนี้นี่ไหม
ยึดเจ้าคน
อืม
มองที่หาดตัวมันจริง
นี่แหละ อันนี้ มองขี้หาดเบาเบาปุ้ยด้วยนี่ ดึงขึ้นมาสิ นั่นไง เก็บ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  โอ้เสียงรถอะไร รถยนต์คาหรือเปล่าติดหรือเปล่า ใส่ไปด้วยทิ้งไปด้วยเนาะทุกท่าน <laughs> ปลากระทงเนาะ เอฟ ซี บอกว่าปลากระสง ไป กลับบ้านนะฮะทุกท่าน วันนี้ตรงนี้จะขึ้นเขาไหมนี่ ไม่ได้ขึ้นบ่ ต้องบาเนาะ ขึ้นไปก็ไม่ถูกนะ ต้องบาก่อนวันนี้ โอ้สงสัยปอมเบ็ดค่อยจันโน้ขาวๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาครั้งหน้าค่อยเอา กลับไปทานข้าวก่อนรู้รู้สึกว่าท้องจ่อย รู้สึกหิวหิวข้าวแล้วนะครับพี่น้อง อุ้ย
ขาดไม่กี่บอก
ฮะ มัน
ขาดไม่กี่บอก
เออมันคาเบ็ดอยู่โอ้ยดิดน้ำเข้าตา
ขาดเบ็ดตรงนี้
เนาะ ไปแล้วนะครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้าน นะครับ ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วหิวข้าวแล้วนี่ เนาะ แม่มาเตยก็โทรมาแล้วนะครับพี่น้อง แต่ไม่ได้รับสายเนาะ มือถือ ถ่ายคลิปโอ้โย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  มือถือถ่ายคลิปอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกท่านเนาะ โชว์ผลงานนะครับ วันนี้ก็สุดคุ้มจริงๆนะครับพี่น้องเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ